ราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย 10 ตำแหน่งด้วยกัน พร้อมกับอนุมัติให้วันที่ 4 พฤษภาคม เป็นวันหยุดพิเศษเพิ่มอีก 1 วัน เพื่อให้มีวันหยุดยาวส่งเสริมการท่องเที่ยว ขณะที่นายกรัฐมนตรีไม่กังวลเศรษฐกิจโลก มั่นใจไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี กล่าวภายหลังการเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงกรณีที่ธนาคารกลางยุโรปได้ประกาศใช้มาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ หรือ QE เดือนละ 60,000 ล้านยูโร โดยยืนยันนะคะว่าในระยะสั้นจะไม่มีผลกระทบต่อตลาดเงินและเศรษฐกิจไทย และไม่มีความจำเป็นต้องแทรกแซงค่าเงินบาท แต่ระยะยาวอาจส่งผลกระทบบ้าง ซึ่งได้มีการหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทย และกระทรวงการคลังที่ได้เตรียมมาตรการรองรับไว้พร้อมแล้ว
ก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเขาก็ติดตามสถานการณ์นี้อยู่แล้ว โดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีความเข้มแข็งดี เขาก็ยืนยันว่าในส่วนราคาเงินตอนนี้ที่อยู่อย่างเงี้ยมันโอเค ถ้าเราสามารถคงสภาพนี้ไว้ได้เนี่ยไม่ขึ้นจนสูงสุดต่ำสุดเนี่ยโอเคยังต้องเอาไว้ก่อน ยังไม่ต้องไปแทรกแซงอะไรทั้งสิ้นนะยังไม่ต้องทำหรอก อันที่สองก็คือเรื่อง QE เข้ามาเนี่ยเพื่อมันเป็นเรื่องของเงินทุนระยะสั้น และส่วนหนึ่งก็คือเรื่องที่เข้ามาประเทศไทยนี่เป็นกองทุนเงินทุนระยะสั้น มาไหนซื้อหุ้นซื้ออะไรตลาดขึ้นวืบอีก2 วันอีก2 วันลงอีกแล้ว นั่นคือเรียกระยะสั้นมันยังไม่มีผลกระทบหรอก
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะได้เห็นชอบให้วันที่ 4 พฤษภาคมนี้เป็นวันหยุดพิเศษเพิ่มอีก 1 วันค่ะ ซึ่งจะทำให้มีวันหยุดต่อเนื่องวันแรงงานถึงวันฉัตรมงคล ตั้งแต่วันที่ 1-5 พฤษภาคม ส่วนข้าราชการให้หยุดตั้งแต่วันที่ 2-5 พฤษภาคม เพื่อช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว และคาดว่าการหยุดยาวก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มอีก10%นอกจากนี้นะคะยังมีมติขยายระยะเวลามาตรการลดภาระค่าครองชีพของประชาชน โดยต่ออายุมาตรการรถเมล์ขสมก.และรถไฟฟรีต่อไปอีก 6 เดือนค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 กรกฎาคมนี้ โดยใช้วงเงินชดเชยทั้งสิ้น 2,113 ล้านบาท คณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบแต่งตั้งนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรเป็นผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยให้ได้รับค่าตอบแทนคงที่ในอัตราเงินเดือน 370,000 บาท รวมทั้งค่าตอบแทนพิเศษประจำปีและสิทธิประโยชน์อื่นที่ผู้รับจ้างจะได้รับ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักเกณฑ์โครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2557 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2558 เป็นวงเงิน 3,565 ล้านบาท เพื่อจัดสรรให้แก่ชุมชนท้องถิ่นที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากในพื้นที่ 3,052 ตำบลใน 58 จังหวัด ตำบลละ 1 ล้านบาทค่ะ โดยจะเป็นเงินให้เปล่าและให้ท้องถิ่นบริหารดูแลกันเอง โดยมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งคาดว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะรุนแรงเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรียังมีมติอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย 10 ราย เช่น นายธานีสามารถกิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวง นายระพีผ่องบุพกิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวง นายเสริมชัยนรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงและนายสมศักดิ์สุวรรณจริตผู้ตรวจราชการกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะ